สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้จะมาสอนนักเรียนช่าง ฝึกหัดตัด รองทรงกลาง ทุยกลาง ขาวนวลคืน เราต้องมาคุยกันเรื่องความสูงก่อนนะแม่ว่าความสูงอ่ะ เราจะให้กรอบทรงไม่เกินจุดอะไรครับ
จุดขมับ
เก่งมากครับจุดขมับอยู่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ แม่จะเอาแบบหลักฝรั่งหรือจะเอาแบบหลักเออโบราณ
โบราณดีกว่ามั้ง
ชอบโบราณเพราะว่าคนเราเป็นคนโบราณ ความทุยก็ต้องทุยระดับไหนแม่ตอบ
ระดับกลางใบหู
กลางใบหูนะครับความทุยนะ
กลางใบหู
โอเค
กลางใบหู จุด
เปิดเครื่องเลยครับ เราจะมีการกำหนดความขาวก่อนใช่ไหมครับ ไถขึ้นไปเนี่ย สักหนึ่งเท่าไหร่
เส้น
หนึ่งเซนพับหูลงมาครับ
อย่างเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ หนึ่งประมาณหนึ่งเซนนะแม่เอาตัดขึ้นไป ไถแล้วก็หยุดเออพอพอพอ พอพอ ไถขึ้นไปเลยหนึ่งข้อนิ้วเลยข้างหลังอ่ะ หนึ่งเซนอ่ะ มันจะต่ำเกิน พับหูลง ต่ำเกิน โอเคไหม ตัวเนี้ย ข้างหลังแม่ขึ้นไปเลยหนึ่งประมาณหนึ่งเซนได้ไหมแม่เพราะว่าพื้นพื้นที่ข้างหลังมันเยอะใช่ไหมแต่ข้างๆมันน้อยไงเราก็เลยต้องขึ้นเลย ขึ้นสูงหน่อยข้างหลัง
เส้นสูง
โอเคไหม
ค่ะ
ไปเลยครับ อ่าขาวนวลคืนนะตอนนี้ศีรษะนี้ ดีครับ ขึ้นนิดนิดเดียว ขึ้นไปให้มันเท่ากับอะไร ให้มันเท่ากับด้านขวานะแม่นะ แอบดูแล้วว่าด้านขวาเราสูงเท่าไหร่ มันสูงระดับไหนเอาขึ้นอีกข้างๆขึ้นอีกใช่ไหม
หางคิ้ว
เอาพับหูลง ใช่ไหมครับแม่เรียกว่าตั้งฐานขาวก็ได้นะแม่นะ
ค่ะ ตั้ง ตั้งชั้นขาว
เออตั้งฐานขาว เข้ากันแล้วยังแม่
ค่ะ
ตัดไปตัดไป นั่นแหละ โบราณเขาเรียกว่ากำหนดความขาว
ขาว
กำหนดความขาว ใช่ไหมแม่
ค่ะ
ไอ้อีกยาวอยู่ เห็นไหมเนี่ยมันยังยาวอยู่ ไอ้มันสะอาด ไอ้เป็นรูปตัวอะไรแม่กรอบทรง
ตัวยูค่ะ
นี่นะกรอบลงเป็นรูปตัวยูนะแม่นะ
ตัวยูค่ะ
เออเอาพอแล้วแม่พอแล้ว นะ ทีนี้แม่ก็ ถอยกันโยกสุดเลยถอยสุด ตัดขึ้นไปอีกเซนหนึ่งแม่ ตัดขึ้นไปเลยตัดขึ้นไปเลย อ่ะพับหัวลง รอบศีรษะแล้วแม่นะวางไปมีด ใต้เส้นแล้วตวัดขึ้นไปเลยเอาไปรอบหัวเลยแม่ เราจะทำมวลแล้วทีนี้ไปเลย วางใต้เส้นแล้วไปเลย นั่นแหละวัดไป น้อยไปพับหัวลง พับหัวลงมือซ้าย ประมาณนี้ วางใต้เส้นแล้วตวัดไปเลย เห็นไหมไปเลย ไปไป เออนั่นแหละ วางใต้เส้น ดี พับหูลง วางใต้เส้นแล้วตวัดขึ้นไปแม่เส้นหนึ่งจำได้ไหม เนี่ยทำให้มันนวลเนี่ย โอเคไหม ไป ตวัดไปข้างหลังอ่ะ วางใต้เส้นเนี่ยเส้นอยู่นี่นะ เออ นั่นแหละ แม่เอาปากเป่าออกเลยแม่เสร็จผมอ่ะ เออถ้ามีแปรงก็ใช้แปรง นะ นั่นแหละไป เสร็จยัง เอาทีนี้ ยกคันโยกขึ้นมาครึ่งหนึ่ง เออแล้วแม่ก็ลบเส้นไม่เห็นเส้นไหมเนี่ยเส้นที่ที่เป็นที่มัน เป็นเส้นเส้นไหมกัน สะกิดสะกิดตวัดตวัดขึ้นไปเลย ดี เดี๋ยวลบเส้นให้มันเส้นมันจางพับหัวลงมาแถว นั่นแหละดี ดี นั่นแหละวางได้เส้นแล้วตวัดขึ้นมานะ ให้มุมแม่ลงน้ำหนักที่มุมด้านขวาหรือซ้าย เลือกเอา นั่นแหละ เดี๋ยวมันดำดำอยู่ไหมน่ะ นั่นแหละ จะไปเอามือเขี่ยทำไมนะแม่แปรงก็มี
เขาเป็นไฝ
จะไปเอานิ้วจะไปเอานิ้วเขี่ยได้ไง
มันเป็นไฝ มันเป็นไฝ
อืม
เถียงเตียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เถียงกัน ชี้แจง มันเป็นไฝ
นั่นแหละ ลบเส้นให้ลบเส้นอย่างเดียว เส้นมันหายแม่มันจางไหม หรือว่ามันอยู่เหมือนเดิม
ดับแล้วอาจารย์ อาจารย์เมื่อกี้เบอร์ เมื่อกี้ตะวัน แรงดีฮะอันนี้ อันนี้แพงกว่านั้นแต่อาจารย์
ประคันโยกมาเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งนะแม่ครึ่งหนึ่งนะ
สอง ค่ะค่ะ
ลบเส้นออกเลย ดูนี่มันดำๆอยู่แม่ตรงนี้ดำๆ
อาจารย์อ่ะอาจารย์ไผ่
หายยังจางยังเนี่ย จางแล้วใช่ไหม เอาไปรอบหัวเลย พอแล้ว ตัวนี้ ไป ไปใต้เส้นใต้เส้น เห็นไหมดำๆใต้เส้น ตามใต้เส้น ไป พับหัวลงมานั่นแหละ ดี มันดำเลยนะ อ๋อเอาเบอร์หนึ่งมา เบอร์หนึ่งมาลบเส้นออก พันศูนย์ปรับเป็นพันศูนย์ เปิดเครื่องสิครับ แล้วก็สไลด์ขึ้นไปเลย ไปขึ้นขึ้นไปวิ่งขึ้น ใช่ไหม ไป ตวัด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 ไปเลย เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไป นั่นแหละ ตรงขมับเนี่ย ตรงขมับตรงนี้มันดำดำอยู่ ดำดำอยู่เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวดีขึ้นไหม นวลขึ้นไหม ตวัดไปเลยไป วันนี้เราเรียนตัดผมทรงอะไรเนี่ย
ลองลอง
ดังๆ
ลองกลางค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ตรงทุยทุยกลางค่ะ
ต่อไปต่อไป
ทุยกลางค่ะ
ชื่อทรงอะไร รองทรง
ลองทรงกลางค่ะขา
คุยอะไร
ขาว นวลเกลน
นวลกลืน รองทรงกลางคุยกลาง
ลองทรง ทุยกลาง
ตัดแบบขาว
บ ขาวนวลกลืน
นวลกลืน ขาว นวลกลืนใช่ไหม
นวล ค่ะขาวนวลกลืน
นั่นแหละ
ลองทรงกลางขาวนวลกลืนค่ะ
นั่นแหละดี แม่เห็นแม่เห็นทรงชัดเจนไหมเอาลองฟันออก
ค่ะ
ตรงเนี้ย แม่ก็ใช้ฟันศูนย์ใช่ไหม เก็บตรงเนี้ยที่มันยังไม่ยังไม่สวยมัน ตวัดตวัดมันเป็นอย่างเงี้ยกดกดลงไปให้มันจมผิวหนังลงไปเป็นสักมิลหนึ่งเอาว่าตวัดตวัดเลยเห็นไหมเนี่ยที่มันดำดำด่างๆขาวๆเลยแล้วตวัดขึ้นไป เอาต่ำๆนะอย่าสูงนะเออ ตัดแบบโบราณโบราณเลยแม่ นั่นแหละ นั่นแหละตรงนี้ที่มันดำๆด่างๆขาวๆดำๆตรงนี้ก็ตวัดตวัดเลยดี นั่นแหละ พับหูลงมาสิคะ เออดี ตวัดขึ้นไป เนี่ย นั่นแหละ ตรงนี้ใส่ทิ้งเออนั่นแหละ แบบนี่ตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็ ตวัดตวัดใช่ไหม ใช่ไหม เอาพอ แม่ก็ ใช้หวีอะไร ใช้หวีใหญ่มาเก็บรายละเอียดดีทีนี้ หวีใหญ่มาเก็บรายละเอียด แม่ดูนะ ถ่ายเป็นรูปอะไร
รูปพัดค่ะ
ใช่ไหมครับแม่
ค่ะรูปพัด
เอาถ่ายไปเลยถ่ายรูปพัดไปเลย
รูปพัด
นั่นแหละใช้หวีใหญ่ ใช้หวีใหญ่ให้อยู่ในอะไร อยู่ในหวี เดี๋ยวนะให้ให้ตั้ง ตั้งหัวลูกค้าให้ตรงๆตัดรูปพัดเสร็จแล้วก็ให้มองกระจกไว้นะแม่นะ มองกระจกด้วยว่า ซ้ายขวาเท่ากันไหมมองเลย ดูขอบตรงเนี้ยมันมีเหลี่ยมมีขอบไหมมันบานไหม มันบานแม่ก็ตบตบเกาๆให้มันตรงๆโค้งๆหน่อย นะ ตัดไปเลย ดียัง ไม่ก็เลยลอยปาดออก ลอยหวีแล้วปาดออกนิดนึง นิดนิดหน่อย ดี
โอเค
เอาลง วางใต้เส้นแล้วตวัดขึ้นไปแม่เส้นหนึ่งจำได้ไหม ทำให้ เห็นไหม
กุ้งเป็นกุ้งเป็นคนชอบงานพวกอย่างเงี้ยอาจารย์ คือจินตนาการอย่างเงี้ยคือชอบถ้าเป็นนะ คือชอบ
นั่นแหละแล้วแม่เก็บรายละเอียดเก็บขอบเก็บเหลี่ยมดูกระจกเอา ดีขึ้นหรือยัง ดูขอบดูเหลี่ยมเป็นไงดีขึ้นยัง
ว่าสวยอยู่
ก็เกาดิไหมตรงนี้ดีอยู่เนี่ย
ตรงนี้นี่
เกาเลย อืมถ้ามือไม่นิ่งก็ใช้อะไรใช้หวีช้อนแล้วก็ปาดออกใช่ไหมแม่ เอาพอแล้วถอย พอเข้าใจนะแม่ พอเข้าใจนะ
ค่ะ
อืมอย่างนี้ตรงไหนไม่สวยก็ศูนย์จุดห้าช่วย
อ่า ลองทรงทุยกลางขาว
ลองทรงอะไร
ลองทรงกลางขาวนวล
กลืน
กลืน ขาวนวลกลืนอาจารย์ว่านี่หน่อยใช่ไหม
ใช่ ทับหูแล้วก็สไลด์สไลด์มันจาง ดีขึ้นไหมวะ
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า
ขาวนวลกลืน
สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินห้าสิบสองนะตรงข้ามตลาดสด ยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ รับสอนตัดผมชายผมหญิงนะตัวต่อตัว สอบถามละเอียดเข้ามานะครับ วันนี้ก็ขออวยพรให้แม่กุ้ง ตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะให้เป็นไปตามธรรมชาติ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยวันนี้ถึงฝนจะตกแต่แม่ก็สู้นะ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะ ฝนตกก็ตกไปนะครับเราก็รีบเรียนรีบกลับไปเปิดร้านนะครับพรุ่งนี้ก็ มาเรียนอีกวันหนึ่งนะครับวันศุกร์ก็ กลับไปรับทรัพย์นะ ท่านก็เปิดร้านอยู่แล้วแหละที่มหาชัยนะครับ กดชมนใช่ไหม
กชมนแฮร์คัท
กดชมนแฮร์คัทนะไปใช้บริการได้นะตัดผมชายผมหญิง นะครับราคาย่อมเยานะ ก็ ขอให้ เจริญรุ่งเรืองเฮงรวยนะแม่นะ วันนี้ก็ เหนื่อยกันหน่อยนะเพราะนายแบบล้นหลามเลยไล่กลับบ้านไปคนหนึ่งวันนี้ เยอะจัดเลย เพราะนั้นที่ เราวางแผนรับไปแล้วสองสามคนนี่แต่ว่าก็มีที่แบบ จู่โจมเข้ามาแล้วก็ต้องบอกว่า
แปลว่าแปลว่าช่างตัดเก่งอยู่คนจู่โจมมาเป็นนายแบบ
อืมนะครับไม่ใช่หรอกคน เขากำลังร้อนตังค์นะ นายแบบกำลังร้อนเงินอยู่
อาจารย์ อาจารย์ กำลังจะดีอยู่แล้วอาจารย์นี่
นะยากไหมแม่ตรงนี้ยากไหม
ก็จำพอจะจำได้ได้ได้เยอะละค่ะวันนี้ค่อนข้างอาจารย์จะให้
ทำ
ไหล
ตอนที่แม่ทำงานนะแม่ก็ตัดตามสไตล์ของแม่ไปเลย
ค่ะ
นะครับมันไม่จำเป็นต้องไปตาม step ตาม basic พื้นฐานหรอกอันนี้เป็นแค่เพียงอะไร
ค่ะ
ฝึกหัดเฉยๆ
พื้นฐาน
ทำงานจริงแม่ก็จวดจ้าดจวดจ้าดตัดตามสไตล์ของแม่ไปเลยนะ
พื้นฐาน
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วต้องถ่ายรูปอีกไหม ต้องวางปัตตาเลี่ยนอีกไหม รู้งานขึ้นเยอะแล้ว